สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็
ครับ
อยู่กับพวกเราเหมือนเดิมมีเพิ่มเติมมาคือคุณตีบวกมาหนึ่งคนนะครับ ก็ วันนี้เป็นเกมที่ บอกเลยว่าสนุกแน่นอน
อืม
เห็นหลาย
อืม
ๆ ช่องเขาไม่ทำกันแต่เราทำ
ใช่
ใช่
เราหยิบคอนเทนต์ที่เขาไม่หยิบมา
เชื่อว่าทุกคนรู้จักโปเกมอนแน่นอนนะครับโปเกมอนเนี่ยเป็นการ์ตูนการ์ตูนสมัยเด็ก ก็ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ gen เก้า gen สิบนะ
ใช่
สสมัยเด็กนี่ต้องไอตัวโมเดลตัวเล็กๆอ่ะที่เอาแบบมาแข่งกันเออตัวของกูมันเป็นตัวแรนะมึงแม่งตัวกากไอ้เหี้ยเออ
ผ่านมา ก็ง่ายๆครับวันนี้ก็จะมาทายธาตุโปเกมอนนะครับธาตุโปเกมอนมีสิบแปดธาตุ ผมให้ทุกคนเอาโทรศัพท์ขึ้นมาได้
ผมจำได้ครับ
อ๋อจะ
ผมจำได้ครับ
โทรศัพท์เข้ามาเปิดธาตุโปเกมอนอ่างั้นสู้ๆแล้วกันนะครับ
ไม่ได้เอามาฮะ
ก็เราจะทาย สิบห้าตัวแล้วกันเอาเบาๆ แล้วก็จะเริ่มกันเลยนะครับก็ โอเคมาที่ตัวแรก ผมว่าทุกคนรู้จัก
โอ้โหธาตุธาตุแมลง
โอ้โหธาตุแมลง
ตัวนี้
แมลง
ต้องแมลง
แมลงแน่นอน
แมลงแน่นอนครับ
ชัวร์
ก็อ่ะกติกาการนับคะแนนนะครับก็ถ้าโปเกมอนตัวนี้มีหนึ่งธาตุได้หนึ่งคะแนน แต่ถ้ามีสองธาตุแล้วทายถูกหนึ่งธาตุเนี่ยได้ศูนย์จุดห้า
อ๋อ
ถ้าทายถูกสองธาตุได้หนึ่ง
โอเค
ถ้าเรียงฝั่งถูกด้วยได้สองเลย
นุย
แล้วก็มีการเรียงฝั่งด้วยฝั่งนี้ถูก ธาตุแมลง อ่าถูกต้องธาตุแมลงนะครับ
ใช่ไหมเพราะว่าดูตัวมันเป็นหนอนอะไรยังไงก็แมลง
ถ้าเป็นแบบ ธาตุน้ำนี่ก็แปลกหน่อย
เออ
อ่า
หนอนว่ายน้ำอ่ะตาย
ตัวต่อไปผมเชื่อว่าตัวต่อไปทุกคนรู้จัก
โอ้โห
อืม
ธาตุสายฟ้า
ไฟฟ้าครับไฟฟ้า
ฟ้า
นี่ตัวพระเอกเลยใครไม่รู้จักนี่ไม่ได้
ปิกาจู
นี่ถ้าผมบอกผมไม่รู้จัก
ใช่
ไปไกลไป
ยังมีท่าหนึ่งอ่ะที่มันใช้หางมันฟาดอ่ะท่าสักอย่างนี่แหละไม่ได้ดูมา
อันนั้นท่า skill พระเอกจริงๆใน
เออ
ใช่
เกมทำไม่ได้
ในเกมทำไม่ได้ skill เอกทำได้อย่างเดียว
หางมันเป็นแบบหางเหล็กเลยอ่ะตัวมันอ่ะ
อ่าเฉลยครับ
มันเอาหางฟาดตุ่ม
อ่าถูกนะอันนี้ปิกาจูทุก
อ่า
อืม
คนรู้จักอยู่แล้ว
ทุกคนต้องรู้จักเป็นตัว
เห็นตลอด
iconic ของเรื่อง
ใช่ตัวต่อไปครับ อ่า
โอ้โห
อืม
ธาตุไฟ
อิโตะคางิ
ฮิโตคังเงะธาตุไฟ
นี่ต้องอย่างเงี้ยถ้าไฟครับ
ธาตุไฟ
ชัวร์ครับ
ธาตุไฟ
เพราะว่าจะได้มาสามตัวแรกในเกมนะในเกมจะได้สามตัวแรกมากับ
เจนหนึ่งอะ
เจนหนึ่งเลย
เออ
เจนหนึ่งอะ
เจนเริ่มต้นเลยสมัยคุณเบิ้ลยังไม่เกิด
ใช่ จริง
ต้องนะครับธาตุไฟตัวต่อไปครับ
โอ้โห
โอ้ Fairy ครับ
กุกุลิน
โอ้โหท่าน่ารักปะเนี่ย ตัวนี้มุ้งมิ้งมากเลยเหมือน
Fairy
furball เลย furball เนี่ยเอาพี
ตัวนี้เราจะเห็นอยู่ที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ อยู่กับ
ไอพยาบาลใช่ไหม
คุณจอยคุณจอย
เอออยู่กับคนคนพยาบาล
ที่หน้าแม่งเหมือนกันทุก
มีแฟนไม่ต่ำมีแฟนไม่ต่ำกว่าแปดล้านคนทั่วโลก
เออ
ทั่วโลก
ตัวนี้ไม่รู้ขอผ่าน ตัวนี้ไม่รู้จริงๆ
คุณ
แฟรี่
ไม่
Fairy ครับ Fairy
ไฟรี่ก็ได้ตามเขาอ่ะ
ผมจะไม่บอกนะว่ามีธาตุเดียวหรือสองธาตุคุณต้องวิเคราะห์เองอันนี้มันจะยากตรงนี้แหละ
ใช่ ลืม มันจะยากตรงนี้แหละ
ดูจากไอ้รูปพรรณสันฐาน
สรุปต่อสู้จบ
เออ
แฟรี่พลังจิตที่จบเลยนะ
จะเลยนะครับ อ่าธาตุปกติกับ fairy
อ๋อ ปกติกับ fairy โอเคแล้วได้ศูนย์จุดห้า
โห
ได้ ศูนย์จุดห้า
ธาตุปกติ ธาตุยังไงวะ
ปกติอ่ะ
ปกติก็คือ balance ทั่วไป
ใช่ balance ทั่วไป
อ๋อคือได้ได้ทุกธาตุ หรือเปล่า
ถ้าปกติส่วนใหญ่จะใช้พวก skill ต่อสู้กายภาพ
นอ
พวกหมัดพวกเตะอะไรพวกนี้
เตะต่อยตีลำฟันแทงกูเคยแล้วนะ
ก็มันก็จะเหมือนธาตุต่อสู้แต่ว่าธาตุต่อสู้นี่มันก็พลังเตะต่อยจะแรงกว่า
อืม
ประมาณนั้นถ้าเป็นในเกมตัวต่อไปนะ
โดนบัฟได้บัฟ
อ่
โอเค
โอ้โห
า
เออให้
ฟูดิน
ให้ตอบก่อนเลย
ไอ้นี่
พลังจิต
ไฟฟ้านี่น่าจะไฟฟ้าดูจากสีตัวต้องเป็นไฟฟ้าแน่
พลังจิตครับพลังจิต
ขอตอบพลังจิต
ขอตอบพลังจิตครับ
พลังจิต
ๆอืมผมตอบไฟฟ้า
อันนี้คุณ ไฟฟ้าพลังจิต
เออ
ลองเคลือบเหล็กไหลนะ
มันพลังจิตกับไฟฟ้าเปล่าวะ มันทั้งเฮ้ยมันพลังจิตอย่างเดียวนี่หว่าใช่
พร้อมยัง
พร้อมครับพลังจิตครับ
ตัวเหมือนจอตัวเหมือนจอมเวทอินเดียเลย
เฉลย อ่ะเปลี่ยนไหม
ไม่เอาไฟฟ้าเหมือนเดิม
เฉลยครับ อ่าพลังจิต
โอ้
อืม
ตัวเหลือง
แล้วระวังเคลือบเหล็กไหล
เคลือบเหล็กไหลช้อน
คุณเห็นช้อนด้านหลังไหมอันนี้ต้นกำเนิดผีช้อนนะคุณรู้ป่ะ
เฮ้ยกินอซาจิ
ใช่
พ่อกินอจะ
โคตรตำนาน
พ่อพ่อกินอซาจิ
ตำนานนี่นานเลยไหมครับ
ฮะ
ตำนานนี่นานเลยไหมครับ โอเคครับโดนเมิน
น่าจะสองสาม
มุกอะไรวะเนี่ย
ละเอียดไหมละเอียดไหมตำเนี่ย
โอ้ละเอียดเลยอ่ะต่อไปเลยครับ
ละเอียดแน่นอนตามมาสามปีอะ
ตัวต่อไปครับ อ่า
โอ้โห
วิ ลืมท่าอะไรวะ
จิราชิ
ธาตุ
โปเกมอนตำนาน
ดวงดาวมีไหมธาตุดวงดาวโอ้ไม่มี
ไม่มี มันธาตุอะไรนะ
ธาตุแสงเปล่า
ผมไม่ให้มีสองธาตุตัวนี้
ตัวเล็กๆนี้น่าจะแฟ
บินพลังจิตเหรอ
น่าจะ fairy ละหนึ่ง
บินกับพลังจิตแล้วกันครับ
น่าจะ fairy มั้งแล้วก็ อ่าเออ
ลืมเฮ้ยตอนตอนนี้แปลกจะลืม
พลังจิตผมเดาเป็น
บินกับพลังจิต
fairy กับพลังจิต
อ่า fairy พลังจิต
อ่า
บิน
บิน
กับแฟรี่
บินกับ fairy
บินกับพลังจิตครับ
บินกับพลังจิต
มันไม่ได้วะ
บิดยังไงวะแม่งไม่มีปีกด้วยซ้ำใช้ต่อต้านแรงโน้มถ่วง
ไอเห็นที่มันอยู่บนหัวไหมมันแบบหมุน หมุนบนเฮลิคอปเตอร์แล้วมันบินขึ้นไป
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ฮะ
อันนี้เวอร์อันนี้มั่ว เฉลยครับ อ่าเป็นเหล็กกับพลังจิต
โอ
เอาเหล็กกับพลัง้จิต
อันนี้ผิดคาด
เออ
หน้าตาออกจะน่ารักแต่ไม่ใช่
อืม
เออ
fairy
ธาตุเหล็กได้ยังไงเนี่ย
โอ้ย
เหล็กไหลแน่นอน
ตัวเป็นดาวด้วยซ้ำ
เฮ้ยศูนย์จุดห้าอย่างน้อยก็ได้อะ อ่ะตัวต่อไป
โอ้โห
อ๋อ
ฟิว
ธาตุมังกร
ไอหรือมังกรครับมังกร
ธาตุมังกร
มังกร
อืมใช่ดาวมังกร
มังกร มังกรต่อสู้เปล่าวะ
มังกรกับไฟน่าจะน่าจะกับไฟเพราะว่า
เออว่ะ เออมังกรกับเว้ย
ในเรื่องอ่ะเห็นคล้ายอยู่ตัวเดียวคือลิซาดอนคล้ายลิซาดอน
มังกรกับต่อสู้แล้วนะครับเฮ้ยมังกรเหล็กวะ
ตอบ มังกรอย่างเดียว
ผมตอบมังกรกับไฟ
มังกรกับเหล็กแล้วกันครับ
มังกรไฟคุณ
มังกรปกติ
มังกรอย่างเดียว
เฮ้ยมังกรกับต่อสู้ครับ
มังกรกับต่อสู้เฉลยครับ
แขนนิดเดียว
เป็นธาตุมังกรกับบิน
อ้าวโอ้โห
โอ้ โอ้ยผิดคาดเว้ยเออมันมีปีกก็จริงนะวะ
ก็มันมีปีก
มันมีปีกนี่ว่ะเออ
เออ เออแต่ในเรื่องมันพ่นไฟ
แต่มังกรปกติก็บินได้นะ
เคยเห็นไหม ในเรื่องพ่นไฟ
ไม่มันมีมันมีท่าพ่นไฟไงมันเรียนรู้ได้
เออ
ใน ในเรื่องมันจะมีเหมือนแผ่นซีดีเขาเรียกว่า ที เอ็ม
อืม
มันเอาไว้สอนท่าโปเกมอนผมก็ไม่รู้ว่ามันสอนกันยังไงแค่แผ่นซีดีเฉยมาเอาเสียบก้น
อ๋อ
เสียบ
โปเกมอนหรือเปล่า
เออ
<laughs> เอามาเป็นแผ่นซีดีเหรอมันเปิดให้โปเกมอนดูเหรอ
เออ
ไวท์สเนค
เบนเบนวอชไงเบนวอชล้างสมอง
ตัวต่อไปครับ กิงก้า
โห
โอ้เก่งกล้า
ธาตุมืดธาตุมืดตัวนี้ธาตุมืดอืมมีกี่ธาตุตัวเนี้ย
มืดมืด
ฮะ
ธาตุเดียว
ถ้าเดียวเฮ้ย
สอง
สอง
ตัวนี้มีสองธาตุ
มืดกับฝันร้าย
ฮะ
มืด
ฝันร้ายฝันร้ายมีไหมวะไม่มีเหรอโอ้ฝันร้ายไอตัวนั้นมั้งไอตัว
ไม่มีไม่มี มันมืดกับ
คุณ คุณเห็นอันนี้ แว็บแรกคุณคิดถึงอะไร
มืดพลังจิต
โห เห็นถึงไอ้ธาตุมืดอ่ะก็จำได้ในเรื่องมันเป็นธาตุมืดจำได้แค่นั้นแหละ
อาจจะมืดพลังจิต
มืดกับต่อสู้เหมือนเดิมครับ
เออ
มืดกับ normal เลย
คุณ
มืดกับเหล็ก
มืดกับเหล็กฮะ
มืดกับพลังจิต
มืดกับพลังจิต
มืดกับปกติครับ
มืดกับปกติผมบอกว่าคุณลืมหนึ่งธาตุไป
ท่านอะไรวะ
อะไรวะ
พิษ
ผีกับพิษ
โอ้ย
เออผีกับพิษเออลืมผี
เออว่ะ
มันมีธาตุผีด้วย
ไม่ไม่ได้ลืมผี
มีธาตุผี
เราลืมพิษ
เราไม่กูตอบมืดเมื่อกี้
ตัวต่อไปเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาตัวที่เก้า
อือหือ
อืม
ฮะ
กอริลันดา
อันนี้น่าจะพืชละหนึ่ง
อันนี้โปเกมอนเจนแปด
ต่อสู้กับพืชครับ
อืม อันนี้ดูจากสภาพแล้วพืชแน่นอนเพราะว่าตัวนี่
ต่อสู้กับพืชครับ
มีแต่ ใบไม้กับดินมั้งเออ
พืช
พืชกับ
<coughs> พืชกับดิน
พืชกระดินพืชกระดินคุณ
อืม
พืชกับต่อสู้ครับ
มึงจะต่อสู้บอกเลยว่าผิดหมด
โอ้ย
แต่ถูกหนึ่งธาตุก็คือ มันเป็นธาตุพืชอย่างเดียว
เออเอ้า
เอา เอา
<laughs>
เอา
พูดถึงดิสเมื่อกี้
เห็นตัวใหญ่เห็นตัวใหญ่ก็นึกว่ามีเยอะไง
เออ
ที่ไหนได้ธาตุเดียว
พูดพูดถึงดิสเมื่อกี้ทำให้ทำให้ผมรู้สึกถึงไวท์สเนค
ไวสเน
อันนั้นขโมยดิสมาให้เปิดให้โปเกมอนดูอันนั้นอ่ะ
ไม่เอายัดไปในโปเกมอนเลย
งั้นเข้าคอ
มาตัวที่สิบกันเลย
โอ้โหธาตุน้ำชัวร์
ลาพัส
ธาตุน้ำเดาไปธาตุน้ำ
อืมมังกรกับน้ำแล้วกันครับเฮ้ยน้ำกับมังกรเฮ้ยเฮ้ยเออ เฮ้ย ไม่ได้ดูนาน
ผมเดาธาตุน้ำอย่างเดียว
ธาตุน้ำอย่างเดียว
น้ำมังกร
มีกี่ธาตุตัวเนี้ย
ฮะ
มีกี่ธาตุ
สอง
สอง
น้ำกับมังกรครับ
ก็ น้ำกับมังกรนั่นแหละดูจากสภาพแล้ว
น้ำมังกร
หน้าก็ไม่ต่างกับมังกรเท่าไหร่
น้ำมังกรเหมือนกัน
หน้ามันเนสซี่
เลยนะ น้ำน้ำแข็ง
น้ำแข็งอืมจบ
โอ้ มันเป็นน้ำไม่พอเฮียใส่น้ำแข็งได้ด้วย
<laughs> ขอเป็นน้
รวมกันเป็นน้ำแข็งใส
เออ
ำน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
ถ้ามาปน
ตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะโผล่ภาคแรกๆมากกว่า
อยู่ในน้ำ
ตอนหลังหายไปเลยครับ
จำได้เคยเห็นอยู่
เอาเอาไว้ขี่ข้ามทะเล
เออ
เหมือนเรือแต่เป็นบริษัท ตัวต่อไปครับ
โอ้
อืม
คันนี้
ไอ้นี่น่าจะท่าต่อสู้มั้งเพราะเห็นในเรื่องนี่ใช้แต่หมัดมวยอย่างเดียว
ถ้าต่อสู้กับเหล็กครับ
ต่อสู้เหล็ก
เออหมัดมวยอย่างเดียว
ต่อสู้กับปกติ
ต่อสู้ปกติ
ต่อสู้กับ เหล็กอ่ะ
ต่อสู้กับเหล็กนะ
เฉลยครับ อ่าต่อสู้กับเหล็กเรียงถูกได้สอง
นี่
นี่
คะแนนนะเนี่ยอันนี้ได้สองอันนี้ได้สองอันนี้
นี่
เออ
ได้ศูนย์จุดห้า
เพราะตัวนี้ผมชอบไหม
เห็นในเรื่องอ่ะสู้กันแบบสู้กันทีก็ใช้แต่หมัดมวยตัวเนี้ย
หมัดมวยกับคลื่นพลังอะไรสักอย่างลืม
ฝั่งซ้ายล่างปกติฝั่งขวาล่างเมกา
เออ
ใช่
ใช่ใช่
เมกาเอ็ก
มีเมกาเดียวไม่มีเอ็กนี่มาตัวต่อไปครับ ไข่
โอ้ไคโอก้าธาตุน้ำธาตุน้ำกับ
อุ้ยไคโอก้า น้ำกับอะไรอ่ะ
อะไรวะ
น้ำกับน้ำแข็งเหรอ
ใช่
แต่เป็นธาตุน้ำอย่างเดียว
นะถ้าน้ำอย่างเดียว
น้ำอย่างเดียว
น้ำอย่างเดียว
น้ำกับดินนั่น
น้ำดินเฉลยครับ น้ำอย่างเดียว
เออน้ำเดียว
น้ำอย่างเดียว
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
เวลาโผล่มาเนี่ยต้องตีกับไอ้ตัวไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวที่มันเป็นลาวามนชื่ออะไรนะ
อ่าพูดถึงนะ
เออ
มันก็ต้องมาคู่กับ
โอ้โห
มัน
ชัดเลย
อืม
กลาดอน
อันนี้ลาวา
ธาตุดินครับ
ลาวาชัวร์ลาวากับน่าจะ
ไม่ไม่มีธาตุลาวา
เอาไม่มีลาวาเหรอ
ธาตุดินครับ
ธาตุดินดินกับเหล็ก
ธาตุดิน
ดินกับเหล็ก
เออดินกับเหล็ก
ดินกับไฟ
ดินกับไฟ
ดินอย่างเดียว
ดินอย่างเดียวอ่าผมบอกเลยมีคนถูกนะ ดินอย่างเดียวอะ
โอ้ เออ
คุณโคตรต้องข้ามไหม
เออก็ใช่แล้วโผล่มาชอบมีไอ้ตัวนั้นน่ะเรคอซ่าเข้ามา
ลงมาห้าม
ขัด ใช่ห้ามมวย
ใช่ลงมาห้ามมวย
ถ้าไคโอกากับการดอนนี้เป็นผัวเมียกันอันนั้นน่าจะเป็นแบบ
อืม
ปู่
ตีกันทุกวันอะ
ปู่ ไม่คนข้างบ้าน
แม่ง คนข้างบ้านมาห้ามตลอด
ต่อไป อ่าอันนี้เป็นข้อพิเศษที่ผมทำมาให้ก็คือ
ร่างอันนี้ร่างเมกา
มันเฉลยมาละว่าอันเนี้ยมีธาตุดินหนึ่งก็คือพวกคุณได้
อืม
ศูนย์จุดห้า แล้ว
อืม
แต่คุณต้องทายด้านหลังว่ามันเป็นธาตุอะไร เพิ่มมาอีกธาตุหนึ่งตอนมันกลายร่างอันนี้เป็นร่างไพมอล
ร่างไพมอล
มันจะใช้หินแต่มันไม่เหมือนหินเมกามันเหมือนกับหินอีโวลูชัน
อืม
อ่า
เหมือนหินเมกานั่นแหละพอใช้ปุ๊บมันก็จะกลายร่างเป็นร่างไพมอลได้แป๊บเดียวแล้วก็จะกลับมา
อืม
นะ
ยากละ
มีธาตุหลอมเหลวไหม
มันจะเป็นเหล็กหรือเปล่าวะ
โอ้ น่าจะอ่ะผมเดาเป็นไฟ
อ่าไฟดินไฟ
เออ
ดินไฟ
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 อ่าดินไฟครับ
ดินไฟเหมือนกันอ่าผมบอกเลยว่า ถูกครับดินไฟอ่าได้สองคะแนนหมดเลย
มาเห็นไหม เพราะตัวมันมีความร้อน
อันนี้ข้อโบนัส ใช่
อ๋อตอนตอนแรกโดนน้ำก่อน
เออ
มันก็เลยยังไม่ร้อน
เออแต่แต่ร่างปกติก็มีก็ร้อนแล้วนะ ไอ้หน้าแบบหน้าที่ผมมาทีนี่หน้าแบบอ่าหน้าแบบจะตีอะไอ้ไฟโอกาให้ได้เลย
แมกมา
ข้อที่สิบห้าครับอ่า
โอ้โห เฮ้ยตัวนี้
เฮ้ยอุ้ยผมมาในอะไรนะ
ไอ้ Sun and Moon ป่ะหรือเปล่า
มูวี่ อ่ะ ไม่ใช่
มูวี่เหรอ
เดอะมูวี่
นูวี่จำไม่ได้ว่าธาตุอะไรอ่ะ
วี่ ธาตุเพชรไหมธาตุเพชรไหม
เออ
ไม่ไม่มีเพชร
มีไหม ไม่มีเพชรเหรอ
หินตอบหินกับ fairy เลยกันครับ
หินกับเหล็กตอบหินกับเหล็ก
หินกับเหล็ก
แฟรี่ กับพลัง
แฮร์รี่ฝรั่งจิต
หินกับเอ้ยเอ้ยหินกับ fairy ครับ
หินกับ fairy เฉลยครับ หินกับ fairy
โอ้
อืม
ได้สอง
มีท่า Skibidi Toilet ป่ะ
ไม่มี
ไม่มีครับ โปเกมอนตัวใหม่มาครับนั่นน่ะ gen ใหม่นั่นน่ะ
เราเอาสักยี่สิบตัวเลยกันตัวต่อไปครับ
อืม
เซอร์ไนท์
อืม
ตัวนี้โอ้
เซอร์ไนท์
เห็นบ่อยมากเลย
เห็นบ่อยมาก
กาบิวะ
พลังจิตครับ
พลังจิต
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 ผมเดาพลังจิตกับ Fairy แล้วกันอ่ะ
พลังจิต fairy ผมบอกเลยว่ามีสองท่านะ พลังจิต fairy
น่
เฮ้ย
ได้สอง
า
เฮ้ย
ไอ้ถูกจัด
ได้ศูนย์จุดห้า
คุณตึงจังครับเนี่ย
ก็
อย่าไปวางใจที่รูปพรรณสันฐาน
ตัวนี้ ตัวนี้เราจะเห็นเด่นใน เอ็กซ์ วาย
จริง
ใช่ เอ็ก วาย เด่นมาก
ไอ้ไป
จะเป็นโปเกมอนของดาราท่านหนึ่งลืมชื่อแล้วจำไม่ได้ก็ดูนะ ตัวที่สิบเจ็ดนะ ตัวนี้
โอ้โห
โอ้ย ลืมอ่ะท่าอะไรเนี่ย
โอ้โห
อันนี้ภาค Sun and Moon
ใช่ภาคใส่มูล
ปู
เป็นโปเกมอนมายา
เออ
มายามันเป็นปูใช่ไหมปูต้องอยู่กับน้ำก็เดาไปหินกับน้
น้ำ
หินกับน้ำ
ำอ่า
น้ำกับแมลง
น้ำแมลง
เออเป็น
เป็นปูไงไม่รู้ปูนั้นเป็นแมลงหรือเปล่า
ไม่ปิ่นมั่ง
ไม่รู้
ไม่รู้ตอนนี้จำไม่ได้ต่อสู้กับมืด <laughs> นะฉีกเลย ต่อสู้กับมืด
ต่อสู้พืช
ตกฉีกเลย
เฉลยครับ ความมืด
ความมืด
บิน
โอ้โหฮะ
มันบินได้ด้วยเหรอ
ความมืดมังกร
อ๋อ
อ๋อ
นึกว่าความมืดแล้วบินดูเลยสภาพเลยไม่น่าจะบินได้เนี่ย
มันลอยหรือเปล่า
เอออาจจะตั้งน้ำถ่วงไงเหมือนซูเปอร์แมน
ไอ้แค่
ตัวนี้มันกินอย่างเดียวนะตัวนี้จำไม่ผิด
ใช่มันกินทุกอย่างที่ขวาง
กินทุกอย่าง
ตัวต่อไปเลยครับ
โอ้
คา
โอ้
โห
ปิคอน
ยคาบิคอน
เนี่ยเพื่อนคุณเต้
เนี่ยเต้เลยเนี่ย ผมตอบธาตุกินธาตุกินได้ไหมเนี่ยกินอย่างเดียวเนี่ย
ไม่ได้
ก่อนนี่น่าจะต่อสู้
ต่อสู้ครับ
น่าจะต่อสู้กับ
ปกติ
อืม
ปกติ
น่าจะต่อสู้กับปกติ
เรียกว่า ปกติอย่างเดียวแล้วกันครับ
ปกติอย่างเดียว
อ่า
อ่าเฉลยครับมีคนถูกไหม ปกติอย่างเดียว
โอ้ ติเออตัวไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ตัวมันนอนเอาขุยมาเป่าอ่ะอู้
ตัวต่อไปครับตัวที่สิบเก้า อ่า
โอ้
ฮะ
โอ้อย่างงี้ไฟมาก่อนเลย
ไม่เห็นอ่ะ
เกาโบน โปเกมอนภาคเจนเก้า
เจนเก้าเหรอ
อย่างงี้นี่ไฟไฟก่อนไฟ
โปเกมอนเริ่มต้นสามตัวแรก
ไฟแล้วก็มังกร
ไฟมังกร
เดาเป็นไฟมังกร
ไฟมังกรกันครับ
ไฟมังกร
ไฟข้างไฟมังกรมันกันหมด ไฟถูกแต่ด้านหลังไม่ถูก
โอ้ย
เฉลยครับ
ไฟบินหนอ
ไฟผี
ไฟผีฮะ
โอ้ตัวนี้ไม่เหมือนผีตัวนี้เหมือนจิ้งเหลนอะ
ตัวนี้ไม่เหมือนผีเนี่ยเหมือน
กระดูก
เหมือน
จิ้งเหลน
ไง
จิ้งเหลนเลย
แต่มันเป็นกะโหลกนะ
อ๋อฮะใช่เหรอ
กะโหลกเออกะโหลกเหมือนผีนะดูดี
อ๋อ อ๋อนึกว่ามันใส่ไว้ดู
ไอชื่อข้างหลังก็หยอกบอกอยู่ว่าโบน
เออ
เอาแล้วมึงตอบอะไร
ตอบอะไรนะ
ตอบมันกูหมดเลยเนี่ย
เอาคุณรู้ทำไมคุณไม่ตอบอ่ะ
ลอกคำตอบนะเนี่ย
ไม่รู้
อ่าตัวต่อไปแล้วครับ
ๆมาข้อสุดท้ายข้อที่ยี่สิบนะครับ ปั๊บ อ่า
โอ้ย
โอ้ ย
แมงสาบ
แมงสาบ
โอ้ยแมงสาบเออจริงเหมือนอยู่ อืม
อันนี้เป็นโปเกมอนมายา
ผมเดาว่าเป็น แมลงแมลงกับ fairy
แมลงแฟรี่
ใช่
แมลงกับต่อสู้ครับ
อ่าแมลงต่อสู้
มันมีตึ้ง
แมลงกับแฟรี่
แมงสาบ
แมงสาบเรืองแสง
แมลงกับแฟรี่
แมงสาบเรืองแสง
ไอไอ แมงสาบแบบนี้ค่อยน่าเจอหน่อย
เออ
เป็นตัวปกติตามมา
ระวังมันกลางปีกนะ
ระวังระวังตอนปิดไฟนะ
เออ
ตัวที่ผมรู้ไม่โผล่มาเลย
มาเฉลยข้อสุดท้ายครับ แมลงกับต่อสู้
โอ้ย
นี่แมลงต่อสู้ในเรื่องมัน้ในเรื่องมันเตะต่ออย่างเดียวเลย
โอ
ใช่
ไอ้หรอ
เก่งมากโปเกมอนมายาเห็น แขนแค่นี้นะแต่โคตรแรง
โคตรแรงต่อยทีละคนตาย
โอ้ตัวคนตายเลย
ใช่
โอ้โหตัวแค่นี้แมงสาบ
ไม่ขนาดนั้นเราไม่เคยเห็น
ไม่ขนาดนั้น อุ้ยแต่
แมงสาบโหดจังแมงสาบเรืองแสง
ก็จบไปแล้วนะครับยี่สิบข้อนี่คือคะแนนนะครับก็จะขึ้นบนหัวของแต่ละคนว่าแต่ละคนได้เท่าไหร่
นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
ทุกคนก็จะเห็นอยู่แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นเราจะไปนับกันทีหลัง
เดี๋ยวผมได้เท่าไหร่
นี่เป็นล้าน
เท่าไหร่ เท่าไหร่
เท่าไหร่
เท่าไหร่
เออ
สนุกไหม
รู้เรื่อง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ใช่ห้าห้าห้าร้อยห้าสิบห้า
ก็ ชมทางบ้านก็ลองเล่นไปด้วยได้ก็ ก็เวลาหมดแล้วนะครับกลุ่มเราก็มีเท่านี้
ใช่
ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ